อ้าวอ่านลูก
ใบ โบกใบบัว
ครูครับตังผมหาย
ฮะ
ตังผมหาย
สตังค์หาย ไปหายที่ไหน
ผมไม่รู้
เอาทำยังไงล่ะทีนี้
ผมไม่รู้
อยากได้คืนไหม
ได้
ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องเดี๋ยวครูจะตามหาให้ไม่ต้องร้องนะ อยากได้คืนเนาะ เราเนี่ยมีคนทำสตังค์หาย แล้วก็ไม่ได้ตังค์คืนเลย ก็เสียใจร้องไห้ นะครูก็สงสารครูก็ไม่รู้จะทำยังไง ครูจึงมาถามพวกเราว่า ถ้าพวกเราของหายพวกเราอยากได้คืนไหม
อยากค่ะ
ถ้าพวกเราได้คืนจะดีใจไหม
ดีใจค่ะ
แล้วตรงกันข้ามถ้าไม่ได้คืนล่ะเป็นยังไง
เสียใจค่ะ
นี่แหละ เวลาของหาย ทุกคนก็อยากได้ของตัวเองคืนใช่ไหม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาที่เราไปพบเจอของที่ตกหล่นอยู่ซึ่งไม่ใช่ของของเราเราควรจะทำยังไง
ไปประกาศค่ะ
อ๋อเอาไปคืนเนาะ
ค่ะ
เอาไปบอกคุณครูประจำชั้นก่อน เดี๋ยวคุณครูประจำชั้นก็จะเอาไปให้ท่านผอ.หรือเอาไปประกาศ ตามหาเจ้าของคนไหน ที่เก็บของได้แล้วเอามาคืนโรงเรียนก็จะมีเกียรติบัตรมอบให้ เพื่อส่งเสริมคนดีให้ ดีๆยิ่ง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 ขึ้นต่อไป
มา นี่ น่าสตางค์ใครอ่ะ ไปเก็บกันไหม ไปคืนครูกันเถอะ โอเค มาให้ครูสิ ครูขา
ค่ะ เก็บได้เหรอคะเงินใครเก็บได้ที่ไหน
ครู เจอตรงนั้นค่ะ
เดี๋ยวครูจะเอาประกาศคืนเจ้าของเขานะ
ค่ะ
โอเค
วันนี้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1นะครับได้ ไปเล่นที่สนามบาส2แล้วก็ได้พบกับ เงินนะครับจำนวน20 บาท ไม่ทราบว่าเป็นของใคร นะครับถ้าเป็นของใครก็ให้มารับได้ที่คุณครูนะครับ